อันนี้ก็พี่ปอพาซิ่งอีกตามเคยนะคะ ส่งออเดอร์5บ้านนะคะ ของคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ สั่งให้น้องๆ F นะน้องช้างนะคะ ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูน้องช้างทุกเชือกนะคะ ขอให้น้องก็มีแต่ความสุขความเจริญรวยๆนะคะ นี่สายซิ่งของเราออเดอร์ <laughs> นางบอกว่าเอารอบเดียวจบ เอาพี่ปอพาบุกพี่ปอ <laughs> พี่ปอเดี๋ยวมันล้ม
มันไม่ล้มมันไม่ล้ม
พี่ปอปากพาบุกบ้านน้ำเพชร
แตงโมของถุงเหรอ
ถุงเดียว ย่าเป็นหยังนางบ่ได้
3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
เออ
หนูกับบ่ไหวหนูกำลังพามาหนูเจ็บแผลอยู่หนูเฮ็ดหยังบ่ได้
ข้ายังอ่ะ
พานิ้ว
โอ้ยอยู่ข้างใน
นู่นคนดื้อไม่ได้ไปหาเด้อแม่ควานไม่อยู่
จ้า เขาก็ตัดหญ้าอยู่ค่ะ
ควานไปตัดหญ้านะคะ ขอบคุณนะคะซีนะคะต่อไปก็ไปหาน้องแหลมทองนะคะ ไปหาแหลมทอง
เอาแตงโมมาส่ง
<laughs>
ที่สั่งมาให้ค่ะ
อันนี้ของน้องแหลมทองนะฮะน้องสาวคนสวยพูดน้องสาวก็น่าจะรู้แล้วนะ น้องสาวคนสวยมาสั่งมาให้ ลูกรักเขา <laughs> ไปแอบดูน้องนิดนึง นี่ แอบดูน้องนิดนึง
หมาดีดอะไร
<laughs> เขาจะเล่นกับหนูแอมอ้ายคนเก่งสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อยเร็ว
ครับรอๆก่อน
ครับรอๆหน่อยเร็ว
รอๆแล้วครับ
อ้ายนี่นะ
ครับ
ครับ ครับคุณแม่ก่อน
บนสูง
ครับนี่แหละแม่เขาทั้งหลง
นานๆครับ
เอ้ยน่ารักมากเลยไปต่อแล้วนะคะขอบคุณค่ะ จริงแล้วตามล่าหาน้องมุกทั้งวันเลย ไม่ใช่เรารอเธอไลฟ์สดเราก็ ช่วงเราหลับเธอไลฟ์ <laughs> พอกินยาแล้วก็อันนี้ถุงหนึ่ง่
ขอบคุณคะ
น้องสาวฝากมาให้
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ มันหมานเฮงๆนะน้องมุก
สวยๆก่อนเร็วสวยๆก่อนสวยๆก่อน
เออ
สวย
เปิดร้านรอบนี้หมดเลยนะคะ คนสวย
ขอบคุณค่ะ
ปลายซิ่งต่อคุณยายน้ำมนต์ กับ พังนำโชคนะคะไปนะคะ สายซิ่งซิ่งค่ะ เขาไม่ได้ซิ่งอย่างเดียวนะแม่เขาก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่า แม่ควานเจ็บอยู่นะคะเขาก็ดูหนทางอยู่อะไรอยู่นะจ๊ะไปนะคะ เดี๋ยวไปหายายน้องมนต์กันจ้า ใช่ไหม ถึงแล้วนะคะ คุณยายน้ำมนต์ อ้าว
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพี่แจงค่ะ
ขอบคุณจ้า ค่ะ
มีสีเหลืองด้วยขอบคุณค่ะ
สาวสวย อร่อย
อร่อย เดี๋ยวจะปั่นก่อน ขอบคุณค่ะ
เอ้ยสวยมากเลยคุณยาย ถึงแล้วบ้านสุดท้าย <laughs> ฟังนำโชคน้องปอพาไปหาดงหมามา
ได้ไหมคะ
<laughs> ก็น้อง นี่นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ นะคะ นี่ถึงแล้วสุดสวย
อ่า
นี่ นะคะ
เดี๋ยวป้อนให้ดู
ไปแล้วนะคะแม่จบไลฟ์แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า